สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Sticker Store
ジャンプスタジオおすすめ。も口メタルヒーロー。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โจแจ๊บ
อ้างแจ๊บครับ
เบ็ตเจ็บค่ะ
วันนี้มีความยินดีมานำเสนอ
ยินดีอะไรวะ
<laughs> ส่วนตัวอีกแล้ว
เออ
อ่ะตัวเนี้ยมันคือ ดี เอ็กซ์ Fire มันเป็น Winspector ที่ตัวใหญ่สัดส่วนดี
อืม
มีไฟ
ครับ
ที่ดีที่สุดแล้วในยุคนั้นและก็ไม่มีทำออกมาอีกแล้วในโลกนี้
อืม อันนี้คือออกมายุคเดียวกันกับพวกนั้นเลย
ใช่ ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถึง
อืม
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตัวนี้ผมเบิ้ล
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้เบิ้ลแบบว่าตัวเปล่าๆมา
ครับ
มีอีกตัวหนึ่งเป็นซากอยู่บ้านนู้น
อืม
เออ เอาไว้เป็นอะไหล่ซึ่งกันและกันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะแกะของอันนี้ให้ดู อันนี้สั่งมาจากญี่ปุ่น บอกเลยตัวนี้อาการหนัก
อาการหนักก็คือว่าได้มานี่คือพังยับเยิน
แพง
อ๋อ
อันนี้คือ Super Real Voice ด้วยนะ ดี เอ็กซ์ Fire Tector ก็คือชุดเกราะ Fire แหละ
มีเสียงด้วยเหรอ
มีเสียง มีไฟ
เฮ้ย
แต่เชื่อไหม ไม่เคย
ว่า
test เลย
ครับ
เดี๋ยวเรามาลองกันแล้วกันนะ
ได้
หน้ากล่องจะเป็นภาพชุดของ Fire นะครับ ถ่ายมาโคตรชัด close up แบบชัดมากๆ ผมไม่เคยเห็น Fire ชัดขนาดนี้มาก่อน
แล้วเป็นเทคโนโลยีการพิมพ์เมื่อสามสิบปีที่แล้ว
อ่า
คือคมจัด
คมจัด
อืม
แล้วก็การถ่ายรูปสังเกตดู ยิงแฟลชกระจุยกระจาย
ครับ
แล้วสมัยก่อนของเล่นชอบ flare ๆเวลาชุบโครเมียมต้องเงาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว background ฉากเป็นตึกด้วยนะ
อืม
อันนี้แฟร์ตั้งใจทำใช่ไหม
ใช่
ด้านข้างนะครับ ก็จะบอกว่ามีปืนเต็มเลยนะ ส่วนด้านหลังก็จะบอกว่า อ่าโพสท่าได้นะครับ มีตา Winspector นะครับ หมวกถอดได้เหมือนในหนังเลย
อืม
ระบบการใส่หัวก็เหมือนในหนังเลย
ครับ
อืม นี่เด็กคิ้วแมวนี่บัน
มันไม่หิ้วมันอยู่ข้างกัน
บันไดบันไดยุคเก่าบันไดยุคเก่า นี่ส่วนอันนี้เขาก็จะบอกว่ามีปืนนะครับมี Giga Steamer มีดาบดาบชื่ออะไรวะ
แบ็คคาลิ
แมคคาลิ
แบ็คคาลิ
เบอร์
เบอร์
เบอร์แล้วก็เดทิก เอ็ม ทู แน่
<laughs>
แล้วก็ตรา Winspector เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ครับ
มีครบเลยนะ
ครบเลย พัมพา
อือกระดาษยังขาว
ม พัมพามโอ้โหอ้าวมีฐานมาให้ไอสัตว์เอ้ย
<laughs> ตั้งแต่ได้มาไม่เคยแกะของจริงนะครับผม
คิดว่าถาดมันพังไปยัง
ยังพนาใช้ได้อยู่
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวนะฝุ่นบานเลยพี่น้องเอ้ยแป๊บนึงนะ อืมอ่ะมาสอนเลยแล้วกันเช็ด
<laughs>
อันเนี้ยเป็นน้ำยาเช็ดยางพลาสติกเบาะหนังนะครับอะไรที่มันหมองๆอ่ะเช็ดแล้วเงาวิ้งเลย
มาทุกเทป
มาทุกเทปควรเป็นสปอนเซอร์เราได้แล้วนะ
เออ
อืมโอ้โหข้อแข็งปักดูไม่ขยับดูตัวนี้
อุ้ยอุ้ยจะหลุดจะหลุด
<laughs> เช็ดนะครับดูนะครับโครเมียมนะครับหมองๆนะฮะ อืม อ่ะดูนี่ให้ดูขาสองข้างนะอันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะ การนี้ที่กำลังจะเช็ดนะ เป็นไงเงาคนละแบบเห็นป่ะ
อืม
เงาแวบ
โหเทียบกับตัวนู้นดิเก่าเลยเออ
ชึบชึบชึบ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับส่วนหัวนะครับตาเปิดได้แน่เห็นเหมือนในหนังเลย
โอ้
แกะด้านข้างอย่างนี้เปิดแอะ แล้วก็เอาหัวออกมานะครับนี่คือหน้าตาของคุณเรียวมะ
<laughs>
ถ้าก็สมัยก่อนก็ได้อย่างนี้แหละเหมือนแล้ว
ครับ
แล้วหน้าตรงนี้กันถลอกด้วยครับด้วยการมีฟองน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อืม
ดีดี
เขาใส่ฟองน้ำมาให้ด้วยนะ
เออ
โอ้โหเสียง
<laughs> จะหักให้กูไหมเนี่ย แน่ เหงื่อแตกตอนจบ ใส่หมวกเหงื่อแตก
อืม
อ่าต่อมามาดูอาวุธกันสิอ๋อก็เสียบอย่างนี้
เฮ้ยมันเงาแวบเลยนะเนี่ยเพิ่งแกะออกจากกล่อง
อืมอ่านี่แม็กคาลิเบอร์
โอ้โห
เงาเงาเลย เสริมด้วยกันหูหนักเลยเงาหนักเลยคราวนี้ นี่แม็กคาลิเบอร์
ค่ะ
อันนี้ เดทิก เอ็ม ทู เวอร์ชัน
โอ้โห
พับกับไม่พับ
เงาเงา
เออ
อืมเงามากตาตำรวจนะครับ
มาก
ดูทรงแล้วน่าจะเปิดปิดได้อ่าใช่จริงๆด้วย
อุ๊ยเปิดเป็นได้โอ้โหเวอร์มาก
นี่ โอ้โหเด็กๆสมัยก่อนเล่นของดีว่ะ
อืม
กีก้าสตรีมเมอร์นะครับ ต้องอาได้อ่า
โอ้
ใส่
โอ้โหเวอร์มาก
ลูกกล โอ้โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย detail ดีมากเลยนะ
โอเคโอเคโอเคแล้วก็ถอดเปลี่ยนหัว อ่าแต่อันนี้อาไม่ได้เนาะก็โอเคแล้วนะ
โอเคแล้ว
เออเออเออ
โอเคแล้วนะ
คือมันแค่โอเคตรงที่มันเอาแม็กคาลิเบอร์มาประกอบได้นี่ก็โอเคแล้ว
เออ
แบตเตอรี่ Panasonic ใช่ไหมอันนี้
เออ
อายุสามสิบ
ไอ้ไม่ใช่ Panasonic อันนี้ National ว่ะ
โอ้โหก่อนเปลี่ยนเป็นพานาอีกเหรอ
เหรอ
ใช่
ที่พี่ซื้อมามันกี่โวลต์
สิบสอง
แล้วนี่
หนึ่งจุดห้า
ถ้าใส่อันนั้นอาจจะพังได้
ระเบิดเลยละ
ยอมแกะยอมแกะ
อันนี้นะครับถ่านเมื่อสามสิบปีที่แล้วมาลองดูซิว่ามันใช้ได้ไหม อ้าว
มีกี่อัน
สาม
แล้วมันให้มาสองเหรอ
เออ เอาแล้วให้มาทำไมสองอันน่ะแล้วที่ผมซื้อมาเนี่ย มันตั้งสิบสองโวลต์เมื่อกี้ลองใส่กับตัวเก่าดูแล้วอะถ่านร้อนฉ่าเลยอะเหมือนแบบมันลัดวงจรอะ
อืม
ฮ่ากลับมาแล้วตอนนี้นะครับผมซื้อถ่านมาแล้วใครมีตัวนี้นะซื้อ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับอย่าซื้อ สิบสอง โวลต์แบบผมนะเครื่องพังนะแล้วก็ถ่านตัวนี้ผมไปสืบมาแล้วมันชื่อว่าไซส์ N ผมซื้อใน Shopee ในร้านนะเหลือกล่องเดียวด้วยหาซื้อยากมากๆเลยนะผมไม่รู้เขาหาซื้อกันที่ไหนลองไปหาดูร้านประจำมาดูเสียงกันเถิด
จะติดไหม อุ้ย
นี่มันคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
มันคือท่าปิดหมวกงี้ นี
อ๋อ
่ นี่ อย่างงี้
โอเค
อ่า
เฮ้ยติดเฉย
อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่แม็กคาลิเบอร์
เฮ้ย
นี่แม็กคาลิเบอร์แม็กคาลิเบอร์นี่จะใช้ฟันกับใช้ยิงก็ได้อีกเสียงอีกเสียงอีกเสียง อ่า โอ้โหเสียงยาวเว้ยพูดว่าทกเควินสเปกเตอร์ไฟย่าทกเควินสเปกเตอร์มันคือชื่อเรื่องอะแล้วไฟย่าก็คือชื่อเขาเขาเอาไว้พูดตอนที่แบบเปิด
อืม ตราตำรวจ
เปิดตาตำรวจ นี่ ทกเควินสเปกเตอร์ไทโชไฟย่า
อื
นี่
มคือแบบว่าไม่นึกเลยนะว่ามันจะติดอ่ะ
เออก็เจ๋งอยู่เหมือนกันนะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองกดทีละอันอีกทีได้ไหม
ได้ <laughs> กดได้พอดีกันด้วย
โอ้โห
เออ
สามสิบปีที่รอคอย
อ่าตอน
พี่เคยได้ยินเสียงมันมาก่อนไหม
ไม่เคยไม่เคย
จริงเหรอ
ไม่เคย
นี่คือครั้งแรกในชีวิต
ใช่ มีการมากเท่เลยเดี๋ยวประดิษฐานอยู่บนหัวเตียงเลยตัวนี้ โดยรวมนะ
อืม
ดี เอ็กซ์ ตัวนี้สมเป็น ดี เอ็กซ์ จริงๆตัวใหญ่เชื่อป้าเด็กๆไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อน
อืม
ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยมันมีไฟได้ไงแล้วกดเสียงตรงนี้เนี่ย สวิตช์อยู่นี่เออตรงนี้มีไฟเสียงออกตรงนี้นี่
โอ้อยากอยากรู้เลยเนี่ย โอเค
นี่เดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตกัน อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ดี เอ็กซ์ Winspector
อืม
Fire ตัวนี้โคตรเท่
เท่มาก
ถอดหมวกได้ด้วยนี่ถอดเหมือนในหนังเลยแก๊บๆฝากติดตามสารบัญเมทัลฮีโร่นะครับถ้าวิวยังดีอยู่มีกันยาวๆครบทุกตัวแน่นอนเพราะตอนนี้ของผมเยอะกว่าเดิมประมาณ ห้าเท่าได้
โอ้โห
โอเคไปแล้วจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ